สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา recap กันอีกรอบหนึ่งครับสำหรับตัว Macbook Pro สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน Pro ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ มันก็มีข่าวหลุดข่าวเล่ามาแล้วครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมี Macbook Pro ตัวใหม่ที่เปิดตัวชิป เอ็ม โฟร์ แล้วนะปัจจุบันเนี้ย Pro สิบสี่ นิ้วที่เป็นรุ่น เอ็ม วัน Pro เนี่ยเปิดตัวมานานแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันยังน่าใช้ไหมถ้าเทียบกับนิ้วปัจจุบันนี้ มือ สอง ตอนนี้อยู่ประมาณปิ่มปิ่มสี่หมื่นบวกลบนิดหน่อยผมว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับตัว Pro สิบสี่ นิ้ว ซึ่งค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับ เอ็ม วัน ธรรมดา แรมเนี่ยตัวนี้จะให้มา สิบหก กิก แล้วก็ Storage จะให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิก มันเลยอัพระดับเลเวลขึ้นมา เจาะกันทีละประเด็นว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้าง ชิปมีความแรงมากสำหรับตัว เอ็ม วัน Pro เนี่ยแรงเหลือๆเลย ถ้าในแง่การทำงานของผมในเรื่องของงานตัดต่อในเรื่องของการทำภาพในเรื่องของการทำงานเนี่ยตัดใน Final Cut Pro โอ้โห ไหลๆลื่นๆ แรงมาก Export ไฟล์เนี่ยไม่ต้องเสียบปลั๊กเนี่ยออกมาแป๊บเดียวเสร็จ แล้วก็งานผ่านฉลุย ตัดต่อ โฟร์ เค ของผมตัด โฟร์ เค สอง ไทม์ไลน์ได้สบายๆ อันนี้ก็แล้วแต่สเกลงานของแต่ละบุคคลด้วยว่าพอไม่พอแต่ส่วนตัวผมอะมันพออยู่แล้ว เรื่องของแรมคือพอมันเป็น สิบหก กิกมันก็เลยทำให้มันสามารถที่จะเอารัน โฟร์ เค ได้สบายๆแล้วก็ความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง ด้วย จัดการเรื่องของความร้อนได้ดี มีพัดลมช่วยด้วย แต่ว่าตั้งแต่ผมใช้ทำงานมานะในเรื่องของการตัดต่อใช้งานหนักๆนะผมไม่เคยได้ยินเสียงพัดลมมาทำงานสักที มันไม่ร้อนถึงจุดที่พัดลมมันจะทำงานไงนะ แต่ว่าบางคนอย่างเพื่อนผมเนี่ยอย่างเนอย่างเงี้ยเขาทำงานแบบโหดโหดร้ายมากอะทำแบบ Photoshop ทำไฟล์ระดับแบบบิลบอร์ดแปะข้างตึกทีหลายสิบเมตรอย่างเงี้ยพอมันกินทรัพยากรแรมเยอะกินเครื่องเยอะประมวลผลหลักหลายๆล้านพิกเซลอย่างเงี้ยความละเอียดสูงๆเนี่ยเออมันก็มีพัดลมให้ได้ยินแต่ว่ามันต้องงานแบบขนาดนั้นจริงๆอ่ะซึ่งถ้างานระดับนั้นผมว่าผมเชียร์ไปพวกแบบ เอ็ม วัน Max หรือ Mac Studio อะไรเงี้ยมันจะเหมาะแต่ว่าพอมันเป็น เอ็ม วัน Pro มันก็มันก็ได้ไงมันก็รันไหวแต่ว่างานของผมอ่ะมันคืออยู่ในสเกลแบบทำคลิปคอนเทนต์ลง YouTube อย่างเงี้ยซึ่งความละเอียดมันก็คือ โฟร์ เค ไงมันก็สบายๆอยู่แล้วสำหรับตัว Macbook ตัวนี้เนาะแล้วมันก็ไม่เคยร้อนแบบถึงขั้นแบบได้ยินเสียงพัดลมสักทีอ่ะถึงมันจะร้อนมันก็ยังมีพัดลมให้อุ่นใจ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะตรงที่ว่าเวลาเราไปทำงานที่อื่นไม่ว่าจะยกไปทำงานร้านกาแฟหน้างานต่างๆนานาพบลูกค้าอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานเรา export ไฟล์หรือเราตัดต่อหรือเราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมที่จะไปรบกวนชาวบ้านเขาอย่างเวลาเราทำงานอย่างร้านกาแฟ Starbucks อะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องกังวลว่าโหเสียงพัดลมเรามันจะไปดังลั่นไปรบกวนสร้างความรำคาญให้คนอื่นไม่สบายใจได้ แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดอึดขนาดที่เรียกว่าเราเนี่ยพกน้องออกไปทำงานโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ก็ได้ หรือเราไปทำงานร้านกาแฟ หรือเราไปทำงานที่ไหนๆเนี่ยเราไม่ต้องเสียบชาร์จเลย ไม่ต้องสิงกับปลั๊กเลย เราสามารถที่จะตัดต่อได้ เราสามารถที่จะ export ไฟล์ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กปล่อยน้องเขา export render งานไปโดยตัวของเขาเอง โดยใช้แบตเตอรี่ของเขาเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ โดยที่ชิป เอ็ม วัน เนาะจัดการพลังงานดีดึง performance แบตเตอรี่คือมันทำให้การจัดสรรทุกอย่างมัน seamless ไปหมด มันก็เลยทำให้ไม่จำเป็นต้องสิงกับปลั๊กไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ใหญ่โตนะถึงแม้ว่าจะพกก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะอะไรเพราะอะแดปเตอร์ของเขาไซส์แค่ หกสิบเจ็ด วัตต์ไซส์แค่นี้ไซส์เท่าพวกแบบอะแดปเตอร์มือถือ หรือว่าจะใช้อะแดปเตอร์มือถือที่เป็น GaN สาม ก็ได้ไซส์เล็กนิดเดียวมันก็สามารถที่จะเสียบชาร์จกับ Macbook ได้ ถ้าเทียบกับของที่เป็นของ Notebook อ่ะเราก็รู้อยู่เนาะไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์คือโอ้โห หนามากใหญ่มากนะครับหนักมากหนักเป็นกิโลเลย แต่ว่าอันนี้มันเล็กนิดเดียวพกก็ได้ไม่พกก็ได้ ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานเลย ดีไซน์มีความเรียบหรูดูแพงแล้วก็มินิมอลมากนะเวลาเราจับถืออะไรเงี้ยพกพาง่ายด้วย แล้วก็ถือไปที่ไหนมันก็ดูดีอ่ะหมายถึงว่าเรื่องของความน่าเชื่อถือเนาะเรื่องของการวางการ present งานต่างๆนานาเจอลูกค้าถือ Mac มาวางปุ๊บโอ้โห เปิดกลางออกมามือเดียว present อย่างเงี้ยอ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูดีอ่ะดีไซน์มันดูดีเห็นปะมันมีความเรียบแล้วมันก็เนี่ยก็ไซส์เท่านี้นะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ Mac มันก็ได้การยอมรับในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น คุณจะใช้ Notebook gaming คุณจะใช้อุปกรณ์อื่นๆที่มันแรงหรือในวงการอื่นๆน่ะจุดเด่นนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นก็ได้ ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว ซึ่งมันเป็นไซส์ที่เรียกว่าขนาดกำลังดี ขนาดกำลังพกพา แต่ถามว่าถ้าจะใช้แบบจริงๆจังมันเล็กไปไหม มันก็คงจะเล็กไป อาจจะต้องต่อจอเพิ่มแยกอะไรก็ว่าไป หรือว่าถ้าเกิดคุณปรับตัวได้ไซส์ สิบสี่ นิ้วก็ถือว่ามินิพกพาที่สำคัญคือหน้าจอของเขาเนี่ยมีความสวยงามมาก เรื่องของการ calibrate หน้าจอนี่คุณไม่ต้อง calibrate เลย คือมีค่าความเป็นมาตรฐานอยู่แล้วจอของ Apple สีสวย แสงสว่างดี ใช้ทำเรื่องของกราฟิก เรื่องของสีได้ เรื่องของตัดต่อเรื่องของการจูนสีต่างๆนานา ดูหนังคือแบบโอ้โห จอนี่คือระดับต้นๆเลย ในเรทราคานี้นะ สี่หมื่น เนี่ยให้จอมาโหดมาก แล้วจอเขาเป็นจอแก้ว ไม่ใช่จอแบบ anti-glare ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของการ drop แสงเรื่องอะไรคือไม่ต้องห่วง แล้วจอของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ติดฟิล์มไม่ติดอะไรเลยนะ เขามีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนของเขามาได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เราสังเกตได้ว่ามันแทบจะไม่ได้สะท้อนกับแสงสะท้อนหน้าจอหรือแสงแดดอะไรเลย ถ้าเกิดคุณอยากได้จอแบบนี้ของฝั่งของ Windows เนี่ย คุณก็ต้องไปซื้อพวก Notebook ที่ราคาแบบ ห้าหกหมื่น up ก็ต้องไปลุ้นนะว่ามันจะได้จอที่ตรงแบบนี้ไหม คือค่าจออาจจะสเปคสูง แต่ว่าการ calibrate มันต้องมาจากโรงงานค่ามาตรฐาน ซึ่ง Apple ให้ตรงนี้มา นี่คือจุดเด่นจริงๆ คือเราซื้อ Macbook เนี่ยเราซื้อมาปุ๊บเราไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้แล้วไง เราใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาใช้เครื่องคาลิ calibrate แล้วมันใช้งานได้เลย สีมันดีอยู่แล้วไง จอเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยไหลลื่นเลย ทันสมัยเหมือนพวกรุ่นใหม่ๆเลย ในขณะที่รุ่นใหม่ๆ พวกรุ่น Air ธรรมดายังเป็นแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ ผมว่าตัวนี้เป็นจุดเด่นนะ เรื่องของ trackpad เนาะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับใน trackpad ของ Macbook ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Air รุ่น Pro รุ่นอะไรก็แล้วแต่มันเทพอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นจุดเด่นของ Apple โดยเฉพาะ ซึ่งหลายๆคนจะรู้ถ้าใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยผมจะใช้ trackpad ในการทำงาน คือผมไม่ใช้เมาส์เลย คือถ้าผมมี Mac เนี่ยผมใช้ trackpad ในการตัดต่อในการทำรูปทำทุกอย่างผ่านแค่นิ้ว แล้วก็ผ่านตัว trackpad เพราะ trackpad มันเทพมาก ขนาดแบบเราสามารถใช้นิ้วทำทุกอย่างได้ภายในนิ้วเรานิ้วเดียวเลย มันไว มันติดนิ้วแล้วมัน smooth ลากนิดหน่อยอะคือมันตามนิ้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยหัดชินกับการใช้เมาส์คุณก็จะใช้เมาส์อยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดคุณเปิดใจแล้วอยากลองใช้ trackpad แล้วคุณติดแล้วคุณก็จะใช้ trackpad มันได้แบบเต็มประสิทธิภาพ แล้วคุณก็จะไม่อยากกลับไปใช้เมาส์อีกเลย คุณจะรู้ว่าการที่มันไม่ต้องพกเมาส์อ่ะมันจบได้ด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันมีความสุขขนาดไหน กล้องเว็บแคมตัวนี้ให้มาเป็น Full เอช ดี ซึ่งกล้องเว็บแคมค่อนข้างชัด แล้วก็เรื่องของไมค์ชัดมาก ไมค์ของ Mac คือโหดมาก สามารถที่จะอัดเสียงแบบแก้ขัดได้ใน
อ่ะและนี่คือการทดสอบครับผมก็คืออัดกล้องหน้านะเหมือนเป็นการสอนหนังสือหรือว่าสอนการทำงานในตัวระบบ Mac เนาะแล้วก็มีการอัดอัดกล้องหน้า แล้วก็มีการใช้ไมค์ใช้ไมค์ของตัว Mac เนี่ยแล้วก็เราก็จะ screen record ของตัวหน้าจอของ Mac ไปในตัว ในกรณีที่แบบว่าเออคุณอยากจะใช้ในเรื่องของการสอนต่างๆนานา ลองจำลองกันดู สมมุติว่าผมลองเข้าตัวเว็บของ Apple เนาะแล้วก็เรามาดูกันว่าเฮ้ยในตัวของเว็บ Apple เนี่ยเนี่ยเห็นไหมซื้อ Mac หรือว่า iPad มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยเออเลือกซื้อเลย เราก็เข้ามาดูกันนะว่าเฮ้ยตอนนี้มีสนับสนุนเรื่องของราคานักศึกษาเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ร้านเพื่อการศึกษาเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการเรียนรู้นี่เห็นไหมก็จะมีทั้ง Mac iPad iPhone Apple Watch AirPods AirTag เนาะแล้วก็มีบัตรของขวัญ Apple Store ด้วยเนาะเสียงของตัว Macbook การใช้ไมค์ของเขาแล้วก็ตัวกล้องเว็บแคมของเขาการอัดหน้าจอต่างๆนานาว่าเราสามารถที่จะเอาตัว Macbook เนี่ยไปใช้ครบจบในตัวเดียวได้ไหม
ไมค์ของ Macbook นี่คือจบเลย ไม่ต้องไปต่อไมค์เพิ่มก็ได้ คือทุกอย่างอ่ะเขาให้ไมค์มาดี ลำโพง Mac เป็นอะไรที่โหดสุดแล้ว ถ้าเทียบกับ Notebook Windows ทั่วๆไปนะ ที่ว่าแบบโอ้โหมีจับกับแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ทำลำโพงให้ ผมยังไม่เห็นลำโพงแบรนด์ไหนของของ Windows เลยนะ คือมันก็คงมีอ่ะ แต่มันก็คงไม่ไม่ได้เยอะ มันก็คงต้องเจาะจงเป็นบางรุ่น แต่ว่าพอมันเป็นของ Mac คือมันดันเสียงดีทุกตัวเลยไง คือลำโพงเขาดันให้มาโหดอ่ะ มิติเสียงครบถ้วนด้วย มีทั้งเบสทุกย่านครบเพราะ
Sometimes I don't know if I can even change, but I'm still trying. So I'm sorry that you might have to see I'm not flawless. I promise that I'm facing my If I'm falling too fast, will you catch me? Will you catch me before I crash?
เพราะฉะนั้นผมสามารถใช้ลำโพง Mac เนี่ยในการทำงานตัดต่อได้ ฟังเสียงมอนิเตอร์ เวลาเราจะฟังมอนิเตอร์ เช่นเสียงพูดเราหรือว่าเสียงเพลง background หรือเสียง sound effect ต่างๆนานามันขุดรายละเอียดขึ้นมาครบ มันเลยทำให้เราได้ยินเสียงครบหมด ถ้าเราไม่มีหูฟัง แล้วเราจำเป็นต้องใช้ลำโพง Mac ในการทำงานจริง ๆ มันใช้งานได้ หรือแม้ว่ากระทั่งการดูหนังฟังเพลงอ่ะโอ้โหลำโพงโหดมาก ด้วยที่ชิปมันเป็นชิปซิลิคอน ผมคาดการณ์เอาเองว่าอย่างน้อยๆ ก็ สาม ปีขึ้นในเรื่องแง่ของการอัปเดต เพราะว่ามันแรงอยู่แล้วไง แล้วเป็นตัว RAM สิบหก แล้ว Apple บอกว่า Mac ที่จะได้พอร์ตตัว เอ ไอ เนี่ยจะต้องมี RAM สิบหก ขั้นต่ำ ซึ่งตรงเนี้ย เอ็ม วัน Pro เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ฟังก์ชัน เอ ไอ ตรงนั้นเข้ามาใช้ด้วย เออ ถ้าคุณซื้อตอนนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ เอ ไอ แน่ๆ ผมว่า Magic Keyboard ของรุ่นนี้พิมพ์แล้วสนุกมาก มันมีความหนึบ มีความแน่น มีความเด้ง ถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นพวก Air รุ่นใหม่ๆ Air เอ็ม ทู Air เอ็ม สาม หรือว่าพวก Pro รุ่นใหม่ๆ เหมือนกับว่าคีย์บอร์ดเขาจะปรับให้มันมี key travel ที่มันตื้นลง มันก็อาจจะโอเคแหละให้มันสัมผัสที่มันไวขึ้น แต่ว่าแรงกดมันก็เลยน้อยลง มันก็เลยทำให้ความสนุกอะไม่สู้กับรุ่น เอ็ม วัน Pro แต่โดยส่วนตัวของผม ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆ อุปกรณ์เสริมเนี่ยเพียบเลย อยากได้อะไร เคสเหรอ ฟิล์มเหรอ แผ่นรองคีย์บอร์ดเหรอ หรืออะไรก็แล้วแต่มีเพียบ รูปแบบไหนนู่นนี่กระเป๋า Macbook นู่นนั่นนี่มีให้เลือกเพียบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง Accessory คือคุณเล่น Mac ก็คุณตกแต่งได้เต็มที่ คุณ search เข้าไปใน Shopee Lazada เพียบเลย ถูกแพงมีหมด ช็อปก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดเด่นที่ในฝั่งของ Notebook แบรนด์อื่นจะไม่มีตรงนี้ ราคาค่อนข้างแข็ง ราคาเนี้ยประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ หรือลงมาประมาณ สี่หมื่น เนี่ย มันคาราคาเนี้ยอยู่ประมาณ โอ้ย หลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันคุ้มไงนะ มันลงไปกว่านี้ไม่ได้ไง มันลงไปกว่านี้มันก็ไปชนพวกรุ่น Air ไง แล้วรุ่น Air ที่เป็น Air สิบห้า นิ้ว สิบสาม นิ้วอย่างเงี้ย มันไม่ได้ performance ดีเท่านี้ เพราะฉะนั้นรุ่น Air เอ็ม สาม อะไรเงี้ย มันยังดันราคาทำให้ Pro ตัวเนี้ยราคามันเลยไม่ลงไปกว่านี้ เออ เนี่ย มันก็เลยทำให้ราคาค่อนข้างแข็ง แล้วตลาดก็ยังต้องการอยู่ พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยให้มาครบสุดเลย คือคุณซื้อ MacBook Pro รุ่นนี้ไปเนี่ย คุณไม่ต้องไปถวิลหา hub เลย พอร์ตให้มาเป็น ยู เอส บี Card Reader ซึ่งชอบมาก สายทำงาน Creator เนี่ย ถ่ายใช้กับกล้องเนี่ย เสียบเมมตรงนี้ได้เลย โอนถ่ายข้อมูลได้เลย แล้วก็มีพอร์ต Thunderbolt สี่ หนึ่ง พอร์ต มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อจอแยกได้ทันทีเลย ไม่ต้องต่อ hub อีกข้างหนึ่งจะเป็น MagSafe ครับ คุณสามารถเสียบชาร์จ MagSafe แยกได้ ไม่ต้องไป
ยุ่งวุ่นวายกับพอร์ตอื่น และให้พอร์ต Thunderbolt สี่ มาอีก สอง พอร์ต แล้วก็มีช่อง AUX สามจุดห้า มิล เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นรุ่น Pro ที่เรียกว่า Pro จริงๆ ขนาด Pro สิบสี่ นิ้วตัว เอ็ม สาม ธรรมดาล่าสุดยังตัดพอร์ต Thunderbolt ออกไปพอร์ตหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นตัว เอ็ม วัน Pro ตัวนี้พอร์ตเชื่อมต่อเลยค่อนข้างครบอยู่ เข้าเรื่องจุดพิจารณาแล้วกัน ด้วยที่มันเป็นสินค้าตกรุ่นมือสองเนี่ย ถ้าคุณซื้อสเปค base model แบบนี้ไป แรม สิบหก ROM ห้าหนึ่งสอง แล้วเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะอัพที่หลังได้แน่นอนนะครับ สเปคไหนก็สเปคนั้น เพราะว่าถ้าอัพมันต้องอัพตั้งแต่สั่งซื้อครั้งแรกตอนที่เปิดตัวไง แล้วมันก็เพิ่ม step ละ เจ็ดพัน เจ็ดพัน อะไรเงี้ย อาจจะทำได้ในส่วนของการเพิ่มความจุ ความจุเนี่ย ถ้าเป็นร้านนอกก็ต้องลองไปสอบถามอย่างร้านของพวก แอนแบงค์ เนี่ยเขาอาจจะเพิ่มในส่วนของ Memory ได้ แต่ราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ไปลองถามกันดูอาจจะเพิ่มจาก ห้าหนึ่งสอง ไปเป็น หนึ่ง เทอะไรเงี้ยเพิ่มได้ แต่ แรม มันยังทำไม่ได้ มันไม่ทำมาสำหรับสายเล่นเกมเลย เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อ Mac ไปเล่นเกมคือคุณมองข้ามคุณตัดทิ้งเลย Mac คือใช้ทำงาน แล้วเขาเด่นเรื่องของการทำงาน Production เรื่องของการแต่งภาพเรื่องของการตัดต่อเป็นหลัก ไม่ต้องทวินหาเรื่องเกม เกมเล่นได้ครับ มันจะเป็นเกมแบบบางเกมเท่านั้นอ่ะน้อยมากเกมใน Steam หรือว่าเกมใน arcade ของเขาเกมกุ๊บกิ๊บน่ารักเนี่ยพอได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเรื่องของการเล่นเกม ถ้าเกิดคุณจะเล่นเกมคุณไป Notebook Windows เลย อันนี้ตอบโจทย์กว่า เรื่องของโปรแกรม คือถ้าเกิดคุณจะมาใช้ Mac แล้วเนี่ย มันจะต้องซื้อโปรแกรมแท้ ซึ่งมันหา crack ได้ไหม จริงๆอ่ะมันพอหาได้ สาย advance เนี่ยมันทำได้แต่ผมไม่แนะนำแล้วก็มันค่อนข้างหายาก แล้วถ้าหา crack ได้แล้วมันมาลงเนี่ย แล้วมันเกิดความเสียหายไวรัสหรือเกิดแบบระบบมันไม่เสถียรมันก็ไม่คุ้มกัน ตรงเนี้ย Mac มันทำมาดีแล้ว แล้วก็แนะนำว่ามันมีหลายช่องทางแหละ ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้โปรแกรมที่มันถูกลิขสิทธิ์แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงมาก มันก็มีวิธีอยู่ อย่างเช่นของของผมเนี่ยซื้อพวก Final Cut หรืออะไรเงี้ยโปรแกรมตัดต่อหรือว่าพวก Logic Pro ที่เขาสายทำเพลงเนี่ยคุณก็ไปซื้อพวก Apple Bundle หารเป็น Family ก็ได้ ซึ่งมันซื้อถูกต้องอยู่แล้วนะครับหารกับเพื่อนหรือว่าซื้อเป็น Pro Bundle กับศิษย์นักศึกษา คุณมีหลานมีอะไรก็สามารถที่จะเอามาลดได้มันพอพอมันถัวเฉลี่ยแล้วอะมันตกคนละประมาณแค่พันกว่าบาท สองพัน อย่างเงี้ยแล้วมันใช้ได้ตลอดชีวิตไงโปรแกรมพวกนี้มันซื้อแล้วมันซื้อติด ไอ ดี ยาวเลยมันไม่จำเป็นต้องมาแบบเสียเช่า แต่ว่าถ้าเกิดอย่างพวก Adobe อย่างเงี้ยมันก็ยังต้องเช่ายังต้องอะไรปกติอยู่ ซึ่งอันเนี้ยในฝั่ง Windows ก็เป็น แต่ว่าในฝั่ง Windows มันยังพอมี crack มีอะไรอย่างงี้ไงนะแต่คือไม่แนะนำถ้าคิดจะทำงานแล้วอ่ะใช้แท้เลยดีกว่า ประหยัดเวลาไม่ต้องมาเสี่ยงงานคุณพังหรืออะไรต่างๆนานาเนาะคือผมเชื่อว่าคนที่จะซื้อ Macbook ราคาเนี้ยจะใช้งานจริงจังอ่ะคุณก็ลงทุนซื้อของแท้ไปเถอะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายมันไม่คุ้มกัน ฝากไว้เท่านี้เนาะสำหรับคนที่กำลังมองหา Macbook Pro สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน Pro ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ว่ามันยังน่าสนใจไหมส่วนตัวผมผมมองว่ามันน่าสนใจเสมอสำหรับผมในราคาที่ผมว่ามันแข็งอ่ะเออแล้วก็ราคา สี่หมื่น เนี่ยสำหรับผมถือว่าไม่แพงเลย ถ้าได้เอามาใช้ทำงาน แล้วมันคืนทุนเงินคุณจริงๆเนี่ยทำงานได้จริงๆอ่ะฝากไว้เท่านี้สำหรับตัว Macbook Pro เอ็ม วัน Pro สิบสี่ นิ้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป ชอบไม่ชอบอะไรก็ติชมกันได้สำหรับวันนี้ผมและ Macbook ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ